เล่นกับลูกแคน EP 1
มา พร้อมพร้อมพร้อม ไม่มีใครดูซ้ายเหรอซ้ายตัวนึง ดาวหนึ่ง รักแฟนไอ้รักแฟนโดนเคียวฟันตายเราดู ฟันมันน้องฟันมัน ดาว สวย ให้ตัวละเม็ด2 เม็ดพอ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
UMP ดีกว่า เดี๋ยวผมแบบโชว์ UMP อัดตัวตึงๆให้ดู แบบขาวเตอะเลยอะ ฮาจอฟิงโอนเงินมาพร้อมสลิป แต่พี่ยังไม่ต้องชิมตอนนี้หัวคอผมจีปี ระวังนะน้องระวังนะ เดี๋ยวพี่ดูขวาให้ไปนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสวย อะไรของมันวะ อย่ายิงหลังดิใครวะ นี่ แม่งกูยืนนิ่งๆมันยิงไม่โดนหัวกูเลยไอ้เหี้ยสมควรตายละ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
เมื่อกี้แบบผมแบบยืนยิงแบบนี้เลยอะ แม่งเขายิงไม่โดนผม งงในงง ตอนนี้ผมเล่นกับลูกแคนนะแล้วก็เพื่อนเขาอีก2 คน เด็กหอพวกเนี้ย อัดคลิปหน่อยเพื่อได้คลิปจะได้เอาลงลูกแคนขอลงแบบขอลงขออยู่ในคลิปแบบหลายคนมาก ไม่มีเวลาเล่นสักทีเลย เล่นแต่กับสาว เขาบอกทำคลิปแต่กับสาว เฮ้ย ใจเย็นครับน้องชาย ดาว2แล้ว นี่ให้แดงๆพอ สวย นี่ไงแดงแดง แดงแดงแบบแดงแดงอ่ะแดงแล้วแดงอีกอ่ะ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ลูกซองหน่อยลูกซองหน่อย ลูกซองอัดตัวตึง
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ๆมาว่ะ ไอ้ลูกแกนผมเองคนชื่อเว็บ มาคนดู3-0ละ โดน อ้าวไม่เข้าไปข้างใน โดดปาดแบบนี้ก็ตายเดี๋ยวน้อง
ไปตรงนั้น
น้องแบบวิ่งไม่ดูอะไรเลยไงเมื่อกี้ ใจเย็นครับน้องชาย
ระวังหลังด้วย
ดาว มาดิ มาดิหนุ่มชุบเพื่อนดิเนี่ยเพื่อนอยู่หลังไอ้วอลเนี่ย
เข้าหลังเข้า ด้านหลังหลัง
มันอยู่หน้าพี่เนี่ยพี่ใส่หูฟังอยู่น้องเอ้ย
ระวังหลังด้วย
ให้มาละ ฮะ ฮะ โอ้โหใช่ไหมเมื่อกี้เป็นไรวะแม่งยืนนิ่งเฉย โอ้โห แม่งกูโดนไอ้นี่ยิงตายอย่ากดออกเกมเลยอย่าขายหน้าจัด
The glory is mine,
โดนใครยิงตาย ก็ได้ทำไมต้องเป็นไอ้นี่วะ
but I still honor the fallen.
โอ้โห แม่งยืนนิ่งอะเมื่อกี้แบบผมนึกว่าผมตั้งไอ้วอลไม่ติดไงผมก็เลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วแบบเหมือนกดไอ้วอลไม่ติดว่าจะกดไอ้วอลอีกครั้งแล้วก็มันก็เลยยืนนิ่ง ฮ่ามาแก้มือเกมนี้แก้มือเกมนี้โทษทีน้อง ใจเย็นครับน้อง ไอ้เชี่ยแม่งอยู่ทุกที่ทุกมุมหมายพวกเนี้ย ต้นไม้ตายละ ไปน้องอ้อมไป ดาวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
สวยให้เม็ดเดียวแล้วน่ะ อยู่กับเองน้องอยู่กับเอง สวยมาดิ โอ้โหจะชนะได้เกียร์นั้นละ แม่งผมตายโง่8 คิวอะ มา
Good. The Yagami's name will live onward.
เอาเขาเลิกเล่นแล้วเหรอ โอเค
Time to slice and dice.
โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะเพราะว่าเล่นกับลูกแคนเขาเลิกเล่นกันละ น่าจะไปนอนละมั้งเขาเป็นเด็กหอกันนะพวกนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย